ระวังไปยังเหมือนกับเรียกค่าไทยเด้อ
เพราะว่าอันนี้ปลอมแท้นี่เพราะว่ามันทรงมันตรง
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถแล้ว ผู้ใดผู้อันผู้นอนเดาผู้นี้ติ
ลาผู้เดาดีๆ เป่าแขนก็เป็นไหม อันเดาท่าเป่าแขนไปเบิ่ง เฮ็ดตึกเป็นเดาอยู่ว่าซั่น สร้างเฮ็ดเป็น
เอาไปด้วยไหมเอาน้องเข้าไปด้วยไหม เอาน้องมาหาไปด้วย
แต่ว่าตาว่าเหลียวเบิ่งเนี่ยตาเหลียวเบิ่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ่ไหว
เออคงไม่ไหวแล้ว
คนสวยกลับแล้วค่ะ <laughs> กลับแล้วค่ะ วันนี้มากับคุณพ่อนะคะ แล้วก็พี่สาว <laughs> คนสวยเขาจะตื่นกลับแล้วค่ะ เขาจะตื่น กลับแล้ว
ไหนล่ะผู้หนึ่ง
ไหนอยู่ข้างในคุณค่ะ
โอ้ผู้หนึ่งอยู่ทางใน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ผู้ล่ะ
กำลัง
เอานี่เป็นลูก
ตื่นดีเลยค่ะ
ผู้ล่ะ
ค่ะ คนหนึ่งอยู่ข้างในนั่นค่ะ อยู่ข้างในนู่นเลยอยู่กับแม่แอน คนหนึ่งแม่แอนอุ้มนะคะ
รถออกมาได้ค่ะรถมาลั่น รถมาลั่นสั่นข้าง
ยิ้มหน่อยยิ้มหวาน
เอิ้นเอาเงินก็ว่าเอาเลย
ยามเช้ามันตื่นกันเลย ตื่นแล้วค่ะ
เอิ้นเอาเงินก็ว่าเอาได้กลางคืนเนี่ย พิวเอา อ้าวไป
มาแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายอุ้ยขนาดง่วงเงียบปันใดก็ได้บ๊ายบายก็ได้
ขนาดหัวกันนอน
มาแล้วคนสวยมาแล้ว มากับแม่แอน อย่ามาไปอีนี้ค่ะ
ใช่นะอาร์ตไหมเนี่ย ใช่อาร์ตไหม
ยังไม่ตื่น
ไหมเนี่ย
ยืนไปบุญ
ยังไม่ตื่นเลย ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
คนไหนมึงเรียกเอาตังค์ก็ไม่เอาเลย
จ้า ยังไม่ตื่นเลย
เออไปยิงลูกพระลาดิ
บ๊ายบาย
อืม
บ่ทันได้ตื่นดีปานใด
อยู่ว่ากูย่านเด้อ เป็นตามัน
ที่ปอม ปอมน้อย ปอมแท้ ปอมแท้มันโสดแล้วเนี่ย
ระวังไปอย่างอื่นกับเรียกค่าไฟเด้อ
อะไรผู้หนึ่งไปไหนแล้ว
ขึ้นรถแล้ว
ผู้ใดผู้นอนเดา
เวลาผู้เดาดีๆ เป่าแคนก็เป็นเลย อันเดาท่าเป่าแคนเนี่ย เบิ่งคลิปเลย เฮ็ดมือกันเดาอยู่ว่าซั่น สร้างเฮ็ดเป็นเนาะ
ตา ตา
ตาว่าเลี้ยว
พุ่นเลี้ยววนพุ่น เออ
บ๊ายบาย
เออ
ตาคนสวย
ไปแล้วค่ะ
ไป
ไปแล้ว เดินทางแล้วนะคะ เจอกัน กทม. ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน